สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GCAP Morning Report ประจำวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สรุปข่าวและแนวโน้มทองคำประจำวัน จากที่ตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐที่ออกมาค่อนข้างดีอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่งผลให้การคาดการณ์ว่าธนาคารกลางของสหรัฐอาจจะยุติการใช้มาตรการกระตุ้นทางการเงิน แต่เนื่องจากการยุติมาตรการดังกล่าว จะส่งผลให้ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่า ขณะที่ผลตอบแทนพันธบัตรในตลาดจะสูงขึ้น ทำให้คาดว่าธนาคารของสหรัฐจะยังคงอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำต่อไปค่ะ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาเงินฝืด จากปัจจัยดังกล่าวทำให้ดอลลาร์สหรัฐเทียบกับสกุลเงินอื่นยังคงแข็งค่าไม่มากนักค่ะ ส่วนราคาทองคำมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น คาดเป็นการทำกำไรหลังจากที่โครงการซื้อพันธบัตรของสหรัฐนั้นมีความชัดเจนขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ นักลงทุนคงต้องติดตามการถือครองทองคำของกองทุนต่างๆ ที่อาจจะลดการถือครองทองคำต่อไปค่ะ ค่าเงินบาทเช้านี้ค่ะ ปรับตัวอ่อนค่าขึ้นอีกเล็กน้อยเทียบกับสกุลเงินอื่นในวันศุกร์นะคะที่ผ่านมา โดยเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ สามสิบสองจุดเก้าห้า ถึง สามสิบสามจุดหนึ่งห้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ คาดเป็นผลมาจากสถานการณ์ทางการเมืองที่ยังคงไม่ยุติและมีแนวโน้มอาจจะรุนแรงขึ้นค่ะ ราคาทองคำเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ สูงสุดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบจุดสอง เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ต่ำสุดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ และปิดที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ ปรับขึ้น สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ราคาซิลเวอร์ปิดที่ระดับ ยี่สิบจุดหนึ่งห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ปรับขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ ราคาน้ำมันดิบปิดตลาดที่ระดับ เก้าสิบสามจุดเก้าหก ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ปรับลดลง หนึ่งจุดสี่แปด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดที่ระดับ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบเก้าจุดเก้าเก้า จุด ปรับขึ้น ยี่สิบแปดจุดหกสี่ จุดค่ะ ตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศในวันนี้นะคะ ดัชนีภาคบริการ ครั้งก่อนค่ะอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดเก้า คาดการว่าจะเพิ่มขึ้นค่ะอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดหก ค่ะ ยอดสั่งซื้อภาคโรงงาน ครั้งก่อนค่ะเปลี่ยนแปลงอยู่ที่ติดลบ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คาดการว่าจะเพิ่มขึ้นค่ะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ